สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะวันนี้ก็มาพบกับเราเช่นเคยนะคะดรกรีนนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่เมย์แล้วก็เทียเนี่ยก็จะมาแนะนำนะคะเป็นสินค้าของดรกรีนตามเคยนะคะเมื่อเราแบบพูดถึงเรื่องน้ำไปแล้วนะคะเครื่องแก้ไฟตกไปแล้วนะคะวันนี้เนี่ยเราจะมาช่วยทุกคนนะคะประหยัดไฟกันบ้างนะคะซึ่งวันนี้ตัวที่นำมาไลฟ์นะคะพี่เมย์ก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์โซล่าร์เซลล์นะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
รุ่น TAQNIA นะคะขนาด 3 kVA นะคะใครในตอนนี้นะคะที่สนใจนะคะเป็นมือสมัครเล่นใหม่เพิ่งเข้าสู่แบบวงการโซลาร์เซลล์สดๆใหม่ๆร้อนๆเลยนะคะมีแผงแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่มีเป็นอินเวอร์เตอร์นะคะและที่สำคัญอยากได้เป็นอินเวอร์เตอร์ของอินเดียแท้อีกด้วยนะคะเพราะว่าของอินเดียเนี่ยเขาจะทนนะคะพี่เมย์ใช้งานได้คุ้มค่าแล้วก็นานมากนะคะเห็นตัวแบบประมาณนี้นะคะพี่เมย์ก็คือหนักมากจริงๆนะคะสองคนยกนี่ก็คือปวดหลังเลยนะคะพี่เมย์จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยเราก็อยากให้ทุกคนนะคะที่เข้า
ค่ะ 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 ค่ะ
เป็นมือสมัครเล่นใหม่นะคะก็อยากที่จะแนะนำนะคะสินค้าดีๆนะคะไว้ให้ได้ใช้กันนะคะซึ่งตัวนี้นะคะก็คือใช้งานง่ายนะคะแล้วก็ใช้ไม่ยากด้วยเป็นระบบ
ค่ะ
Pure Sine Wave นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะแล้วก็กำลังรับชมแล้วก็รับฟังไลฟ์สดเราอยู่ตอนนี้นะคะอยากที่จะสอบถามในเรื่องไหนนะคะว่าการใช้งานเป็นยังไงนะคะมีคู่มือไหมนะคะแล้วก็ตั้งค่ายากหรือเปล่านะคะสามารถที่จะคอมเมนต์นะคะผ่านทางไลฟ์นี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้นะคะกำลังตามหาอินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์นะคะแนะนำนะคะมาที่ดร.กรีนนะคะให้ดูไลฟ์สดนี้นะคะเพราะว่าวันนี้นะคะเราจะมาทำโปรโมชั่นนะคะเป็นอินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์ของ TAQNIA ดร.กรีนนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ย 3 kVA 24 โวลต์นะคะตัวละ 12,900 บาทนะคะราคานี้นะคะพร้อมส่งนะคะแล้วก็ส่งฟรีนะคะเก็บเงินปลายทางได้ต้องบอกก่อนนะคะว่าตัวนี้ที่น้องเดียบอกไปว่ามันหนักหนักจริงๆนะคะเพราะว่าด้านในนะคะหม้อแปลงขดลวดเต็มนะคะที่สำคัญนะคะวัตต์เต็มแอมป์เต็มนะคะและตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าใครเอาไปใช้หรือว่าใครซื้อไปเนี่ยคุ้มมากๆเลยนะคะเพราะว่าด้านในเนี่ยคือขดลวดเต็มแบบแท้เลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะตัวนี้เป็นระบบ Pure Sine Wave นะคะเหมาะมากนะคะสำหรับใครนะคะที่จะเอาไปใช้นะคะกับเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะคะหรือว่าจะไปใช้เปิดแอร์นะคะหรือว่าจะไปคุมนะคะอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านในสวนนะคะหรือว่าจะทำเป็นชุดนอนนานะคะหรือว่าจะทำเป็นชุดนะคะก็คือเป็นไฟตามถนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าจะเป็นไฟตามรั้วบ้านก็ได้นะคะตัวนี้ก็เหมาะมากนะคะในเรื่องการใช้งานเนี่ยตัวนี้ก็ง่ายมากนะคะจะมีหนึ่งหน้าจอนะคะจะแสดงสถานะทุกสถานะนะคะไม่ว่าจะสถานะเป็นไฟโซลาร์เซลล์เข้านะคะหรือว่าไฟแบตเตอรี่เข้านะคะหรือว่าจะเป็นไฟบ้านเข้าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะเอาไฟบ้านเข้าได้ด้วยนะคะทุกคน
ค่ะ ค่ะ
ที่สำคัญนะคะตัวนี้เนี่ยหน้าจอเนี่ยก็จะแสดงให้เห็นด้วยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยไฟบ้านที่เข้ามาเนี่ยเข้ามากี่โวลต์นะคะหรือว่าตอนนี้ไฟตกอยู่หรือเปล่านะคะก็จะแจ้งเตือนให้ด้วยค่ะที่สำคัญนะคะตรงนี้สามารถที่จะไปใช้กับพวกเครื่องปั่นไฟได้นะคะสำหรับใครนะคะที่แบบว่าเล่นโดรนการเกษตรอย่างเงี้ยค่ะแล้วบอกว่า จะต้องเอาเครื่องแบบพวกเครื่องปั่นไฟนะคะ ออกไปชาร์จโดรนอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเราใช้ไฟนะคะ ที่มันอยู่ดีก็สวิงนะคะ เดี๋ยวสูงเกินไปต่ำเกินไปอย่างเงี้ย เครื่องชาร์จโดรนอาจจะพังได้ใช่ไหมคะ ก็เอาตัวนี้ค่ะ ไปทำให้ไฟมันนิ่ง ให้ไฟมันเสถียรนะคะ แล้วก็ชาร์จโดรนได้เลยนะคะ เพราะว่าโดรนเนี่ยทุกคนก็จะรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าอุปกรณ์นะคะ เครื่องชาร์จเนี่ยมันแพงมากๆเลยนะคะ แล้วก็มันไวนะคะ ต่อไฟด้วยนะคะ ถ้าไฟตกหรือว่าไฟเกินมากๆเนี่ย มันก็จะพังนะคะ แนะนำตัวนี้เอาไปใช้ดีกว่าค่ะ
ค่ะก็อย่างที่พี่เมย์บอกเลยนะคะ ว่าตัวนี้เนี่ยก็คือคุณสมบัติเด่นเนี่ยมีเยอะมากนะคะ และที่สำคัญเนี่ยใช้งานไม่ยากอีกด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และภายในตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยก็อย่างที่เห็นกันนะคะ ว่ารูปร่างลักษณะเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็คือ
ค่ะ
ใช้งานง่ายนะคะ และที่สำคัญนี่ค่ะพี่เมย์
ค่ะ
มีเป็นสายแถมไปให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็แบบมีทั้งสายดำนะคะ แล้วก็สายแดงนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องนะคะก็ยังมีเป็นสวิตช์นะคะ ที่อยู่ด้านหลังไปให้ด้วยเลยนะคะ
ค่ะ
และในกล่องเนี่ยก็ยังมีเป็นพวกคู่มือการใช้งานนะคะต่างๆมาให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ
ค่ะ
สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือรีดไฟเก่งมากนะคะ แล้วก็เป็นระบบ
ค่ะ
Pure Sine Wave ด้วยใช่ไหมคะพี่เมย์
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ก็ยังแบบสามารถที่จะสำรองไฟได้ด้วยนะคะ เป็นแบบ UPS ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คุ้มค่ามากนะคะ ใครที่มองหาอยู่ในตอนนี้นะคะ อยากได้เป็นอินเวอร์เตอร์นะคะของอินเดียนะคะ จริงๆแล้วเราไม่ได้มีแค่ 3K เท่านั้นนะคะพี่เมย์ มีตั้งแต่แบบ 2 kVA ก็มีนะคะ 3K ก็มีนะคะ หรือว่าจะเป็น
ค่ะ
3.5K นะคะ ไปจนถึง 5 kVA นะคะพี่เมย์ หรือว่าระบบใหญ่กว่านั้นเนี่ยก็สามารถที่จะทักมาพูดคุยนะคะ แล้วก็สอบถามเราก็ได้นะคะ หรือใครที่บอกว่าตอนนี้กำลังออกแบบแผนระบบการติดตั้งอยู่นะคะ อยากที่จะปรึกษากับทางดรกรีนนะคะ สามารถที่จะเข้ามาคุยได้เลยนะคะ ว่าต้องการที่จะใช้กับพวกเครื่องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
เครื่องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่บ้านปกติธรรมดาทั่วไปนะคะ หรือว่าอยากจะใช้กับระบบใหญ่นะคะ
ค่ะ
หรือว่าใครที่แบบอยู่ห่างพื้นที่แบบห่างไกลจากไฟเลยนะคะ อยู่บนเขาบนดอยนะคะ อยากที่จะติดตั้งโซลาร์เซลล์นะคะก็มาปรึกษาได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
หรือใครที่อยากจะสั่งซื้อไปบริจาคนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางวัดนะคะ หรือว่าทางโรงเรียนนะคะ ก็เข้ามาคุยกับดรกรีนได้นะคะและตัวนี้นะคะพี่เมย์ก็มีคนสอบถามเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ว่าสามารถที่จะใช้กับพวกแบตเตอรี่อะไรได้บ้างคะ
คือต้องบอกก่อนนะคะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้กับแบตเตอรี่นะคะ ได้ทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบตลิเธียมนะคะหรือว่าจะเป็นแบตน้ำแบตแห้ง
ค่ะ
แบตเจลนะคะ หรือว่าจะเป็นแบตรถยนต์เนี่ยก็สามารถที่จะมาใช้ได้นะคะ บอกว่ามีแบตเก่าๆนะคะ มือสองที่บ้านเนี่ยนะคะ บอกว่างๆเนี่ยอยากจะมาผลิตไฟนะคะลดค่าไฟ สำรองไฟนะคะ ประหยัดไฟเนี่ยก็สามารถที่จะหยิบขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะทำไมคะเอาไปใช้นะคะ เพื่อที่เป็นประโยชน์นะคะ แบบนี้ก็ได้นะ เหมาะมากเลยนะคะ หรือว่าสำหรับคุณผู้ชายนะคะ บอกว่าอยู่บ้านนะคะ ช่วงวันหยุดยาวนะคะ อยู่ว่างๆนะคะ หรือว่าหยุดเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะน้องเดียคือบอกว่าอยากจะหาอะไรทำนะคะ อยากจะให้เด็กๆนะคะ ก็คือได้ใช้โซลาร์เซลล์นะคะ อยากจะให้รู้จักโซลาร์เซลล์เนี่ย ก็สามารถที่จะเอาอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะคะ ไปใช้ได้นะคะ ไปผลิตไฟฟรีนะคะสำรองไฟฟรีนะคะ ไม่ว่าจะไปใช้นะคะในสวนนะคะ หรือว่าบนเขานะคะ ที่น้องเดียบอกไปนะคะอยู่พื้นที่ห่างไกลนะคะ
ค่ะ
บอกอยู่พวกไฟฟ้าเนี่ยเข้าไปไม่ถึงนะคะ บอกตามสวนนะคะ หรือว่าอาจจะไปใช้นะคะตามทางเข้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเข้าสวนนะคะ หรือว่าทางเข้าบ้านนะคะ ไม่ว่าจะสวนยางสวนปาล์มเนี่ยค่ะบอกบางคนเนี่ยมีเป็นร้อยไร่เป็นพันไร่นะคะ บอกว่าไฟฟ้าเข้าไปไม่ถึงนะคะ ก็แนะนำเนี่ยเอาตัวนี้นะคะ ไปผลิตไฟนะคะ แล้วก็ที่จะให้ทำเป็นไฟทางถนนอะไรเงี้ยทางเดินนะคะ หรือว่าจะเอาทำเป็นไฟนะคะสำรองไฟช่วงไฟดับนะคะ หรือพี่ๆสำหรับใครนะคะที่เล่นบิตคอยนะคะ ต้องการที่จะเอาไปสำรองไฟบอกว่าบิตคอยเนี่ยนะคะ มันจะเจอไฟดับไม่ได้นะคะ ก็คือแนะนำให้เอาตัวนี้นะคะ ไปสำรองไฟนะคะทำเป็น UPS เนี่ยเพื่อที่จะป้องกันนะคะ ไม่ให้ไฟดับไฟตกอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถไปใช้ได้นะคะ หรือว่าต้องการประหยัดค่าไฟอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าบิตคอยเนี่ยมันต้องเปิดทั้งวันทั้งคืนถูกต้องไหมคะ เพื่อที่จะให้เครื่องเนี่ยมันขุดใช่ไหมคะ
ใช่
ก็แนะนำนะว่าเอาไปลดค่าไฟได้นะคะ คือคุ้มค่ากับการลงทุนมากนะคะ กับโซลาร์เซลล์นะคะ อยากจะให้ทุกคนนะคะได้ใช้เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยหรือว่าสำหรับใครนะคะ บอกว่าที่บ้านไม่ได้ขุดบิตคอยนะคะ แต่ว่าเปิดแอร์เก่งนะคะ เปิดแอร์ทั้งวันทั้งคืนนะคะ อยากจะลดค่าไฟนะคะ ก็แนะนำนะคะ เอาตัวนี้ไปใช้นะคะ เพื่อที่จะไปเปิดแอร์นะคะผลิตไฟให้แอร์นะคะ ไม่ว่าจะใช้ที่บ้านนะคะ หรือว่าจะไปใช้บนรถเครนนะคะ ก็มีคนเอาไปใช้แล้วนะคะ หรือว่าจะเอาไปใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถบ้านนะคะ หรือว่าจะเอาไปใช้นะคะกับรถที่เขาประกาศเครื่องเสียงอะไรเงี้ยหรือว่าขายของนะคะ
ค่ะ
หรือว่าเป็นรถ food truck เนี่ยก็สามารถที่จะไปใช้ได้นะคะ หรือว่าจะไปใช้กับเครื่องชงกาแฟเนี่ยก็มีคนใช้กันเยอะนะคะน้องเดียบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็มาฮิตเล่นโซลาร์เซลล์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยตัวนี้นะคะขายดีมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเข้าไปสั่งซื้อนะคะใน
ใช่ค่ะ
Lazada Shopee เนี่ยเราก็มีขายนะคะ หรือว่าจะเข้ามาสั่งตรงกับเราสองคนก็ได้ค่ะ
ใช่ค่ะก็ราคาตอนนี้นะคะพี่เมย์เพียง
ค่ะ
12,900 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะสั่งซื้อผ่านทางช่องทาง Lazada นะคะ Shopee นะคะ Line Shop นะคะ
ค่ะ
ก็มีเช่นเดียวกันนะคะหรือใครที่แบบอยากที่จะพูดคุยกับเราเยอะกว่านี้นะคะสอบถามรายละเอียดนะคะว่าอุปกรณ์เครื่องใช้ที่บ้านเนี่ยมีเท่านี้เท่านี้นะคะต้องใช้เป็นตัวขีด
ค่ะ
KVAD นะคะ
ค่ะ
สามารถที่จะโทรมาพูดคุยได้นะคะที่เบอร์ 092 638 นะคะ 2366 หรือว่าเบอร์ 0926382229 นะคะ
ค่ะ
จะแอดไลน์มาพูดคุยกันก็ได้แบบบอกว่าขอดูเป็นรายละเอียดสินค้าหน่อยนะคะ อยากเห็นรูปสินค้านะคะ
ค่ะ
ทั้งสีด้านสีมุมเลยนะคะ บนล่างนะคะ ขอดูหน่อยได้ไหมนะคะหรืออยากที่จะเห็นเป็นแผนภาพการเชื่อมต่อนะคะ
ค่ะ
ว่าเชื่อมต่อยากหรือเปล่านะคะ สายไหนเป็นสายไหนนะคะ ก็สามารถที่จะทักเข้ามานะคะ พูดคุยแล้วก็สอบถามกันได้เลยนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะพี่เมย์เราก็ขอฝากเป็นตัว TAQNIA นะคะ 3 kVA นะคะ อินเวอร์เตอร์ โซล่าร์เซลล์ไว้ด้วยนะคะ ตัวเครื่องของเรานะคะ รับประกันให้ 1 ปีเต็มนะคะ
ค่ะ
เมื่อมีปัญหาเนี่ยอะไรมีครบพร้อมแน่นอนนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมที่จะทักเข้ามาพูดคุยแล้วก็สอบถามนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ